นี่มันกล้วยน้ำมันบ่
มองอันนี้มองน้ำมันลงที่เขาเปิดวาล์วนะ
ใส่รถได้เป็นดิใส่ขวดเลย
ใส่รถเป็ดเลยเหรอ เออขวดน้ำไปไหนหมด
สัมภาษณ์หน่อยแล้ว เหตุการณ์เกิดขึ้นยังไงเหตุการณ์
นี้ทางเจ้าที่ปภทาง เจ้าพนักงานทางกรมปลอดภัยสระแก้ว กำลังทำการ เครื่องหามดูดไม่สำเร็จเดี๋ยวปภสระแก้วเขาจะดูดเองเลย เจ้าหน้าที่พนักงานใช่ใช่
มีขั้นตอนการแก้ไขไหม สาเหตุมีสาเหตุไหม
อันนี้ก่อปัญหาเดี๋ยวทางปภบางค้าเดี๋ยวจะแก้ไขเองปภบางค้าขอเสียงหน่อยครับปภบางค้าครับ
เย้พวกเรา
โอเค ตรง
มันอยู่กองแดงวะกองแดงอยู่ห้อง
คร่าวๆประมาณนี้คร่าวๆกำลังแก้ไขเครื่อง
ๆคร่าวๆครับผม 9 ตุลา 66พลังก้อยพลังก้อย พลังจุพลังจุ
ยังไม่ได้ล็อก
คร่าว
ขอบคุณครับท่าน
ล็อกอยู่ไหน
ก็
เข้าใจแล้วครับอ๋อยัง
ให้พูดก่อนสาเหตุท่าน
สาเหตุก็ เดี๋ยวรอตรวจสอบก่อน
ตรวจสอบก่อนเนาะ
ตอนนี้ยังกันบุคคลไม่เป็นพยานก่อน
โอเค
เรายังไม่สามารถให้ข้อมูลได้เดี๋ยวจะเสียหายต่อรูปคดี เดี๋ยวคนร้ายเขาจะแตกตื่นครับว่า เกิดอะไรขึ้นกับเครื่องหับหาม
ครับ ไอ้เชื่อว่าเนี่ยชี้นะว่าเนี่ยเชื่อละยาสิ่งเชื่อว่าสิ่งเชื่อว่าเนี่ยจะว่าละลามลามลามเดี๋ยวเรียกว่าต่อนะครับ
ก็เดี๋ยว กลับไปที่ศูนย์ไปตรวจสอบดูข้อมูลก่อนว่า มันเกิดจากอะไรส่วนเนื้อหาข้อความนี่ยังไม่สามารถให้การได้เดี๋ยวจะเสียรูปคดี
This is call center go to hall emergency room OCC and รปภ security thank you.
อันนี้ลาบ
เอียงว่ะ